สวัสดีค่ะ เช้านี้หลังจากทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งคนเล็กไปเรียนพิเศษ ทานข้าวเช้าเรียบร้อยก็มาทำบุญที่วัดกันค่ะ โอกาสดีวันหยุดวันพระใหญ่เนาะ ก็มาทำบุญไม่ได้ไปไหนไกลจ้า ก็วัดป่าประดู่ที่เดิม วัดใกล้บ้านของเรานะคะ มาถึงก็ตรงศาลาตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับทำบุญสังฆทาน แล้วก็มีทำบุญดอกบัวตามวันเกิด มีทำบุญหล่อเทียนไข ไปถึงยังไม่สายเท่าไหร่ก็คนก็ยังไม่เยอะจ้ะ แต่วันนี้แดดแรงเนาะ แดดจ้า สังฆทานเสร็จปุ๊บก็มาไหว้พระนอนค่ะ พระนอนตะแคงซ้ายที่เดียวของเมืองไทย มีปิดทองพระพุทธรูป เข้ามาคนไม่เยอะก็บรรยากาศก็จะไม่ค่อยแออัดเท่าไหร่ พาลูกสาวคนโตมาค่ะ มากับพ่อบ้าน ใครไปทำบุญที่ไหนกันบ้าง โอกาสดีๆเนาะ เหมือนจะกำลังทำพิธีเปลี่ยน เขาเรียกผ้าอาบน้ำฝนไหมคะ เรามาเจอกำลังทำพิธีพอดีเลยค่ะ เป็นโอกาสดีมากเลย วันนี้ขอเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะทุกคน นานๆทีได้มาเจอโอกาสแบบนี้เนาะ ท่านประธานกำลังจะเปลี่ยนผ้าอาบน้ำฝนค่ะ เรียกถูกไหมคะ ถ้าเรียกไม่ถูกต้องขออภัยนะคะ น่าเข้าใจว่าเป็นพิธีเปลี่ยนผ้าอาบน้ำฝน บรรยากาศโดยรอบค่ะ คนยังไม่เยอะ มาเช้าๆ มาทำบุญเสร็จเร็วก็จะได้พักผ่อนในช่วงวันหยุดกันจ้า โอเค ใครไปที่ไหนบ้าง มาแชร์กันนะคะ ทำบุญวันพระใหญ่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย